รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
เมืองไทยมีอะไรที่ดีลึกลึกในมิติที่มันลึกล้ำ มองเข้าไปจะกี่ทีก็งดงามรวนสัมผัสในจิตวิญญาณ จะเล่นจะร้องรำไปท่องเที่ยวให้สนุกในดินแดนมรดกของไทย เป็นเมืองที่อ้าแขนแฟนๆก็หลากหลาย ร้องตะโกนอย่างพร้อมใจ เมืองไทยดีดี เหนือใต้อีสานมีคำบอกว่าฉันรักเธอให้เขามาบอกพร้อมกันว่ารักเธอ
รักเธอฮักเจ้า รักเธอ
ฉันรักเธอ รักเธอเมืองไทย I love you จะเล่นจะร้องรำไปท่องเที่ยวให้สนุกในดินแดนมรดกของไทย เป็นเมืองที่อ้าแขน แฟนๆก็หลากหลาย ร้องตะโกนอย่างพร้อมใจ จะเล่นจะร้องรำไปท่องเที่ยวให้สนุกในดินแดนมรดกของไทย เป็นเมืองที่อ้าแขน แฟนๆก็หลากหลาย ร้องตะโกนอย่างพร้อมใจ เมืองไทยดีดีเมืองไทยดีดีเมืองไทยดีดี
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการเมืองไทยดีๆค่ะ วันนี้เราพาคุณผู้ชมมาอยู่กันที่บ่อหินฟาร์มสเตย์พิกัดจังหวัดตรังค่ะคุณผู้ชมค่ะเขาบอกว่าที่นี่เป็นการรวมกลุ่มของสมาชิกในชุมชน เพื่อที่จะจัดกิจกรรมต่างๆ ให้เกิดขึ้น เพื่อต้อนรับนักท่องเที่ยวและแขกผู้มาเยือนได้ทำกิจกรรมต่างๆ ที่นี่มีระบบนิเวศที่อุดมสมบูรณ์ และก็ทรัพยากรธรรมชาติที่เพียบพร้อม ในส่วนของกิจกรรมที่นี่จะเป็นอย่างไรกันบ้าง เดี๋ยวเราไปสัมผัสบรรยากาศต่างๆ และกิจกรรมต่างๆ ภายในรายการเมืองไทยดีๆในวันนี้พร้อม ๆ กันเลยค่ะ ตามมาเลยค่ะคุณผู้ชม พี่บรรจงไหมคะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
พี่บรรจงค่ะที่นี่มีจุดเช็คอิน
ครับ
จุดท่องเที่ยวที่ไหนบ้างคะ
อ๋อ จุดเช็คอินของเราก็อยู่ที่นี่ครับ แล้วก็แหล่งท่องเที่ยวของเราเนี่ยก็จะเป็น2ส่วนด้วยกันนะครับ เราจะมีแหล่งท่องเที่ยวที่เป็นแหล่งท่องเที่ยวในชุมชนนะครับก็ไปตามเส้นทางที่
อืมค่ะ
บอกไว้ในแผนที่นี่ครับก็จะมีกลุ่มปลาเค็มกลางมุ้งนะครับมีกลุ่มบาติกนะครับแล้วก็มีกลุ่มจักสานเตยปะหนันนะครับนอกจากเส้นทางที่ไปดูวิถีชุมชนแล้วเนี่ยเราก็จะมีการท่องเที่ยวที่เป็นการท่องเที่ยวเชิงนิเวศนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ทางด้านนี้นะครับก็เราก็เริ่มจากที่บ่อหินฟาร์มสเตย์เช่นกันนะครับเราเดินทางทางเรือนะครับทีนี้เราก็จะไปที่บ่อน้ำพุเค็มร้อนนะครับแล้วก็มาที่อ่าวบุญคงนะครับแล้วก็ไปเล่นน้ำที่เกาะหลอหลอมนะครับ
อ๋อวันนี้จะมีเล่นน้ำด้วยเหรอคะโอ้โห
ใช่ครับใช่ครับ แล้วก็มาที่หาดเก็บตะวันนะครับทั้งหมดนี้ก็จะเป็นทริปการท่องเที่ยวสั้นๆประมาณสัก3ชั่วโมงนะครับแต่ทุกแหล่งท่องเที่ยวเป็น
น่าสนุกจังเลยค่ะ ค่ะ อื ม
unseen หมดเลยนะครับยังไงเนี่ยเดี๋ยวผมจะพา
ค่ะ
ไปดูกันดีไหมครับ
ดีเลยค่ะเดี๋ยวเราจะพาคุณผู้ชมไปลงเรือใช่ไหมคะ
ครับ
เราจะเดินทางด้วยเรือ
ใช่ครับลงเรือ ใช่ครับ
โอเค ไปกันเลยค่ะคุณผู้ชม
ไปกันเลยครับเชิญเลยครับ
ก่อนที่เราจะล่องเรือไปชมระบบนิเวศกันนั้น ที่นี่ได้มีแหล่งท่องเที่ยวเชิงชุมชนด้วยนะคะ ซึ่งชาวบ้านจะมีการรวมกลุ่มกันจัดทำผลิตภัณฑ์ต่างๆ ที่ขึ้นชื่อของชุมชน และเมื่อมีนักท่องเที่ยวมาเยือนที่บ่อหินฟาร์มสเตย์ผลิตภัณฑ์ต่างๆ ของชุมชน ก็จะถูกนำมาจัดวางเพื่อที่จะให้นักท่องเที่ยว ได้เลือกซื้อเลือกชมกันถึงที่เลยทีเดียวค่ะ และวันนี้ผลิตภัณฑ์ชุมชนที่บอกคุณผู้ชมไป จะมีอะไรกันบ้างนั้น เดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันค่ะ
กลุ่มของเราชื่อกลุ่มวิสาหกิจชุมชนผลิตภัณฑ์เตยปาหนันบ้านดุหุ่นนะคะทำผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับจักสานเตยปาหนันนะคะ ซึ่งเป็นพืชที่มีอยู่ในท้องถิ่นของเรานะคะ ซึ่งเอามาแปรรูปเส้นใยจนได้เป็นเส้นใยที่มีคุณสมบัติเหนียวนิ่มนะคะ แล้วก็สามารถที่จะจักสานเป็นของฝากของใช้ต่างๆได้ค่ะ ผลิตภัณฑ์ที่เราทำนะคะ ดั้งเดิมเลยนะคะ แต่ก่อนเราก็จะทำพวกเสื่อนะคะ เสื่อแล้วก็ พัฒนามาเป็นการยกระดับสินค้าขึ้นมาเป็นพวกกระเป๋าต่างๆนะคะ ซึ่งจะมีการออกแบบให้มีความทันสมัยมากขึ้น แล้วก็สีสันที่สวยงามเข้ากับสมัยใหม่นะคะค่ะ แล้วก็จะเป็นของฝากเล็กน้อยๆตั้งแต่พกกระเป๋าตังค์นะคะ กล่องแว่นตา กล่องใส่ปากกากระเป๋าสตังค์นะคะ แล้วก็พวกใส่บัตรต่างๆ ก็เน้นจะเป็นของใช้ของฝากของที่ระลึกนะคะ เมืองตรังนะคะก็มีสถานที่ท่องเที่ยวเยอะแยะนะคะ ก็อยากเชิญชวนให้ทุกๆท่านนะคะ มาเที่ยวตรังนะคะ ไม่ว่าทะเลก็สวยหรือว่าบ้านเมืองก็สะอาดของกินก็อร่อยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญเลยนะคะ ถ้าสมมติถ้ามีโอกาสนะคะ ได้มาเที่ยวอำเภอสิเกาแล้วก็แวะมาที่ตำบลบ่อหินนะคะ ก็จุดหนึ่งที่อยากให้ทุกท่านไปสัมผัสนะคะ ก็คืองานหัตถกรรมจากสานเตยปาหนันนะคะ ที่วิสาหกิจชุมชนเตยปาหนันนะคะ ถ้าสนใจเราก็จะมีเวิร์กช็อปให้นะคะ แล้วก็มีสินค้าดีๆ พร้อมต้อนรับทุกๆท่านค่ะ
ตรงนี้เป็นกลุ่มผ้าบาติกเป็นอาชีพเสริมของ สตรีในชุมชนนะคะ จุดเด่นของเราก็คือ นักท่องเที่ยวสามารถมาลงลายมาเขียนเทียนมาลงสี มาแบบสัมผัส วิถีในชุมชนของเราได้อะค่ะ คือถ้าอยากเที่ยวทางบกเราก็มีผลิตภัณฑ์ให้ทำให้ชมให้ซื้อให้เป็นของฝากของที่ระลึกอะค่ะ สามารถฝึกฝีมือฝึกจิตใจสมาธิของเราได้นะคะ บาติกเนี่ยจุดเด่นของเราอยู่ตรงนี้ สามารถรักษาโรคซึมเศร้า ฝึกสมาธิพวกสมาธิสั้นอะไรเงี้ยทำได้ค่ะรักษาได้ ถ้าใครอยากจะมาท่องเที่ยวที่บ่อหินฟาร์มสเตย์ อยากจะมาทำผลิตภัณฑ์ในชุมชนสามารถมาที่กลุ่มของ บาติกได้นะคะ อยู่ที่ศาลาอเนกประสงค์ของบ้านผู้จูดค่ะ ตรงข้ามโรงเรียนบ้านผู้จูดนะคะ สามารถเข้าไปเพ้นสีเพ้นภาพได้เลยค่ะ
คือที่นี่ค่ะเป็นชื่อของกลุ่มวิสาหกิจชุมชนค่ะเป็นปลาเค็มคางมุ้งปลาเค็มคางมุ้งเนี่ยคือเรา จะเน้นถึงความสะอาด คือปลอดสารพิษแล้วก็กันแมลงวันแม่ตอมคือถ้านักท่องเที่ยวสนใจนะคะคือก็ไปได้เลยค่ะ ที่กลุ่มท่าเรือติเกา แล้วก็มีหลายตัวค่ะมีกะปิแกงมีกะปิน้ำพริกแล้วก็มีมันคุ้งแล้วก็ปลาตัวเล็กๆคือเราทอดให้กรอบและกินได้ทั้งตัวเลยมันเป็นแคลเซียมค่ะอันนี้ถ้าปากใต้ก็เรียกปลาสีเสียด แต่ถ้าเป็นภาคกลางก็เรียกปลาสละ แกงได้แกงเทโพได้คะน้าปลาเค็มก็ได้ทอดกินกับข้าวต้มก็อร่อยค่ะแล้วก็อีกตัวนี้เป็นปลาทูค่ะเป็นปลาทูเค็มแต่เค็มน้อยนะคะถ้าเราจะเปลี่ยนเป็นรสชาติใช่ไหมคะใช้หอมซอยพริกซอยแล้วก็น้ำมะนาวค่ะบีบให้เข้ากันแล้วก็ไป ราด ทานกับข้าวสวยก็ได้ข้าวต้มก็อร่อยค่ะ
เราเตรียมพร้อมใส่เสื้อชูชีพเรียบร้อยนะคะเพื่อความปลอดภัย
ใช่ครับเพื่อความปลอดภัยถูกต้องครับเชิญเลยครับ
ลงเรือเลยค่ะ
ระวังนะครับครับ
โอ้ยบรรยากาศดีมากนะคะถึงแม้ว่าจะมีแบบไอแดดร้อนนิดนึงแต่คือไม่ได้ร้อนเยอะขนาดนั้นนะคะ
ครับผม โอเคครับ
เส้นทางจากจุดที่เราออกมาเมื่อตะกี้กับเส้นทางที่เรากำลังจะไปเนี่ยประมาณกี่กิโลได้คะ
ครับ ประมาณสัก1 กิโลครับ
1 กิโลใช้เวลาประมาณ
1 กิโลใช้เวลา15 นาที
15 นาทีนะคะคุณผู้ชมค่ะ
ครับในการเดินทางครับ
โหบรรยากาศ ธรรมชาติจริงๆค่ะธรรมชาติสบายมากแล้วก็แบบ
ใช่ครับ ใช่สบายมาก
เราจะเห็นได้ทั้งสองฝั่ง
ใช่ครับใช่
แบบธรรมชาติยังคงธรรมชาติ
ใช่ใช่
100% มากๆเลย
ครับ นักท่องเที่ยวบางคนเนี่ยชอบในเรื่องของกีฬาตกปลา
อื
ก็สามารถเอาเบ็ดมาได้นะมาตกปลาได้
ม ค่ะ โอ้โห
นะหรือว่ามาเรียนรู้ระบบนิเวศ ก็มาได้นะครับงั้นที่นี่เนี่ยเราจะมีกลุ่มลูกค้าที่ค่อนข้างหลากหลาย
ค่ะ
นะครับกลุ่มลูกค้าที่เป็นกลุ่ม corporate ก็คือกลุ่มที่เป็นองค์กรนะครับ
ค่ะ
หรือลูกค้าที่มาเป็นกลุ่มครอบครัวนะครับเราก็สามารถรองรับได้หมดนะครับ
ถือว่าตอบโจทย์เลยล่ะสำหรับ
ใช่ครับ
กลุ่มนักท่องเที่ยวที่ชื่นชอบธรรมชาติแล้วก็ได้มาศึกษาเรียนรู้ในเรื่องของระบบนิเวศ
ธรรมชาติ นิเวศรวมทั้งทำกิจกรรมในเรื่องของเสียดา
ใช่
ครับที่นี่เราจะมีธนาคาร หญ้าทะเล
ค่ะ
นะครับเพาะต้นกล้าหญ้าทะเลแล้วให้นักท่องเที่ยวเนี่ยนำต้นกล้าหญ้าทะเลไปปลูกเพื่อเป็นการฟื้นฟูแหล่งหญ้าทะเลในพื้นที่จังหวัดตรังซึ่งหญ้าทะเลเนี่ยเป็นอาหารสำหรับพยูน
อ๋อ ค่ะ
ตรงนี้เรามาถึงที่บ่อน้ำพุเค็มร้อนแล้วครับ
ค่ะ
ครับจากตรงนี้เราขึ้นเรือนะครับขึ้นจากเรือแล้วก็เดินเข้าไปประมาณสัก100 เมตรนะครับเราก็จะถึงที่บ่อน้ำพุเค็มร้อนครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับเชิญเลยนะครับ
โอ้นั่งเรือมาก็ใช้เวลาไม่นานนะคะคุณผู้ชมค่ะ
ครับ
แล้วก็มาถึงจุดนี้เป็นจุดแรกโอ้โหป่าโกงกางยังสมบูรณ์มาก
ครับ ใช่ครับข้างหน้าเนี่ยครับอีกนิดเดียวเนี่ยเราก็จะเห็นน้ำพุเค็มร้อนนะครับ
น้ำพุเค็มร้อนเหรอคะ
ใช่ครับ
โอ้โห
นี่ฮะเห็นไหมครับ
น้ำพุเค็มร้อนอันนี้คือเป็นบ่อที่เกิดขึ้นจากธรรมชาติเลย
จากธรรมชาติเลยนะครับสันนิษฐานว่าเป็นรอยแยกของโลกนะครับแล้วก็มีการ แรงดันของเปลือกโลกเนี่ยได้ดันเอา น้ำทะเลนะครับที่อยู่ด้านนอกเนี่ยดันขึ้นมานะครับผ่านชั้นของพวก หินนะครับแล้วก็มีแร่ธาตุต่างๆเนี่ย นำขึ้นมาด้วยนะครับก็เลยทำให้รอบๆตรงนี้ครับ
ค่ะ
มีโคลนนะเราเรียกว่าโคลนบ่อน้ำเค็มร้อน
ค่ะ
ซึ่งโคลนเนี่ยเราสามารถที่จะเอาขึ้นมาพอกตัวได้นะครับ
อ๋อส่วนมากนักท่องเที่ยวเวลาเขามาจุดนี้แล้วเนี่ยเขาบอกความรู้สึกว่ารู้สึกยังไงบ้างคะพี่บรรจง
เขามีความรู้สึกว่าเขาอัศจรรย์ใจมากนะครับ
อัศจรรย์ใจ
<laughs> เพราะว่ามันมีบ่อน้ำพุ เค็มร้อนนะครับอยู่ในป่าชายเลนนะฮะแล้วก็ใก่ล้อยู่กับคลองนะครับด้านหน้าเนี่ยที่เราเห็นข้างหน้าเนี่ยฮะมันก็คือน้ำทะเลปกตินะครับที่
ใช คือน้ำธรรมดาเลยนะคะ
น้ำธรรมดาเลยแต่มีความเค็มอาจจะน้อยกว่าความเค็มที่อยู่ในบ่อน้ำพุเค็มร้อนนี้
ค่ะนะคะเดี๋ยวลองลงไป
นะครับ
แช่ดูไหมคะคุณผู้ชมเดี๋ยวลงไปลงค่ะ
ลองแช่เท้าดูนะครับเชิญเลยครับครับครับ
ค่อยๆจุ่มลงไป
หนึ่งสองสาม
โอ้โห
ปุ๊บ โอ้
<laughs> ก็คืออุณหภูมิค่อนข้างที่จะ
ร้อนครับร้อนครับไม่เชื่อลองดูครับ
ร้อน
ไม่เชื่อลองดูครับ
<laughs> นี่ลงไปแล้วคุณผู้ชม
ลงไปแล้วเอาให้จมเลยจมเลยจมเลย
โอ้ยไม่กล้าคุณผู้ชมค่ะ
จมเลยจมเลยครับไม่เป็นไรครับเราปรับตัวได้แป๊บหนึ่ง
<laughs>
โอ้ย
แต่ก็คือ บรรยากาศตอนนี้คือมันกำลังแบบแดดกำลังดีเลยคุณผู้ชม
ครับครับแต่ร้อนจริงๆฮะร้อนจริงๆครับ
แต่ร้อนจริงๆแล้วอย่างน้ำพุร้อนเค็มที่ขึ้นมาเนี่ยก็คือเป็นช่องน้ำไหลลงไปก็สู่ทะเล
ใช่ครับ ครับออกสู่ทะเลอันนี้ก็จะเป็นแหล่งหนึ่งนะครับที่นักท่องเที่ยวเนี่ยนิยมมา
ค่ะ
นะครับเช้าๆเนี่ยก็มาแช่น้ำร้อนกัน
อุณหภูมินี่จะคงที่ประมาณนี้ตลอดทั้งวันไหมคะ
ประมาณนี้ตลอดทั้งวันครับ
อ๋อพอได้มาสัมผัสแล้วรู้สึกว่าแบบ
ครับ
ธรรมชาติจริงๆแล้ว Amazing จริงๆด้วยค่ะคุณผู้ชม
จริงๆครับ ครับ
เราต้องลงเรืออีกครั้งนะคะ
ครับ
ไปกันเลย
เราจะไปที่อ่าวบุญคง
อ่าวบุญคงค่ะ
ครับ
เราก็มาถึงแล้วค่ะ
ครับ ข้างหน้าเนี่ยครับก็คืออ่าวบุญคงนะครับ
โอ้สวยมากคุณผู้ชม
โอ้เป็นไงครับ เบื้องอ่าวนี้สวยงามไหมฮะ
สวยมากเลยค่ะโอ้โหธรรมชาติล้วนๆเลยนะคะ
ครับ ครับ ใช่ครับข้างในก็จะมีพวกหินงอกหินย้อยนะครับแล้วก็มีภาพเขียนสีโบราณด้วย
โอ้โหเดี๋ยวเราจะได้เข้าไปชมด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูกัน
โอ้เข้าไปเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะ
ครับ ใช่ครับเชิญเลยครับ
เดี๋ยวเรานั่งเรือแล้วก็เข้าไปดูบรรยากาศด้านในได้เลยเหรอคะ
บรรยากาศด้านในครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะฮะข้างในสวยงามมากครับ
ไปกันเลยค่ะ
มาเที่ยวที่จังหวัดตรัง ถ้าไม่ได้มาเยือนบ่อหินฟาร์มสเตย์และล่องเรือตามเกาะอ่าวต่างๆที่สวยงาม แสดงว่ายังมาไม่ถึงนะคะ เรามาถึงบริเวณที่เรียกว่าอ่าวบุญคง ซึ่งตั้งอยู่ในพื้นที่บ้านพรุจูด อยู่ระหว่างหาดปากเมง และหาดราชมงคล ในพื้นที่หมู่ที่ 2 ตำบลบ่อหิน อำเภอสิเกา จังหวัดตรังค่ะ ธรรมชาติได้สร้างสรรค์ เห็นได้จากหินงอกหินย้อยที่สวยงาม ดูแล้วเพลินตาเลยทีเดียวค่ะ และเรือของทีมงานก็ได้มาจอดบริเวณขอบถ้ำ พี่บรรจงบอกว่าถ้ำที่นี่มีภาพเขียนของคนโบราณ ซึ่งมีอายุนานกว่าหลายร้อยปี ทีมงานเลยมาจอดดูค่ะ ซึ่งจากภาพที่เราเห็นลักษณะภาพเขียนดูคล้ายๆปลาค่ะ ซึ่งแสดงให้เห็นว่าที่นี่ยังคงความอุดมสมบูรณ์ของทรัพยากรสัตว์น้ำนั่นเอง และก็โซนนี้นะคะที่เรียกว่าอ่าวบุญคง ทางชุมชนและก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้มีการจัดตั้งธนาคารต้นกล้าหญ้าทะเลขึ้น เพื่ออนุรักษ์หญ้าทะเล ซึ่งเป็นอาหารของพะยูนและก็รักษาระบบนิเวศด้วยค่ะ เมื่อชมธรรมชาติและความสวยงามที่อ่าวบุญคงแล้ว ที่นี่ไม่ได้มีเพียงแค่นี้นะคะ เราพร้อมที่จะเดินทางล่องเรือต่อค่ะ ไปยังเกาะหลอๆซึ่งระหว่างทางเราได้ล่องเทียบถ้ำซึ่งมีลักษณะที่เราจะเห็นได้เด่นชัดมากๆค่ะ ว่าเป็นสีที่ธรรมชาติออกแบบไล่โทนสีอย่างลงตัว อย่างกับตั้งใจเลยทีเดียวค่ะซึ่งเราจะใช้เวลาในการล่องเรือไปยังเกาะหลอๆใช้เวลานิดเดียวเพียงแค่ 10 นาทีเท่านั้นเองค่ะ
ตอนนี้เรามาเทียบชายหาดแล้วนะคะ
ครับเดี๋ยวเราก็ลองไปดูกันบรรยากาศ
ลงไปดูบรรยากาศด้านล่างกันไปค่ะ
เคหนึ่งสองตึ้ง <laughs> โอเคนะครับ
โอ้โห บรรยากาศดีมาก
ใช่เห็นไหมครับ นี่คือเวิ้งอ่าวของเรานะครับ เป็นหาดทรายเนี่ยนุ่มนะฮะ
สายนุ่มมากแล้วคุณผู้ชมค่ะ
ครับทรายนุ่มมากนะครับแล้วก็สะอาดนะฮะ
ส่วนมากนักท่องเที่ยวที่เดินทางมาแบบทริปเรือแบบนี้
ครับ
ก็คือจะมาอยู่ที่จุดนี้จะมาเล่นน้ำกันที่จุดนี้
ใช่ครับ ใช่ครับช่วงจังหวะของวันเนี่ยตรงนี้จะเป็นทริปที่ร่มพอดีแล้วบรรยากาศสวยมากครับตรงนี้จะมีทิวทัศน์ที่ค่อนข้างสวยงามนะครับ
แล้วก็ทรายก็นุ่ม ค่ะในช่วงที่สถานการณ์โควิดแน่นอนว่าหลายๆผู้ประกอบการหลายๆชุมชนนักท่องเที่ยวก็ย่อมที่จะลดน้อยถอยลงหรือว่าอาจจะแทบไม่มีเลยนะคะ
ครับ ใช่ครับใช่
และเมื่อประเทศไทยได้มีการผ่อนคลายตอนนี้ทางโฮมสเตย์เองเนี่ยได้มีการแบบสร้างความมั่นใจให้กับลูกค้ายังไงบ้างคะ
คือตอนนี้เนี่ยเราก็พยายามจะสร้างความมั่นใจให้กับลูกค้าที่จะเดินทางเข้ามาพักที่ของเราอันดับแรกของเราเลยก็ปฏิบัติตามเงื่อนไขของ สาธารณสุขนะครับโดย ยึดเอาเกณฑ์ของมาตรฐานชานะครับมาปรับใช้ในโฮมสเตย์ของเราให้ความสำคัญในเรื่องของ Social Distancing ก็คือระยะห่าง
เว้นระยะห่างทางสังคม
ทางสังคมให้มากครับ
นะคะเพื่อเป็นการลดการกระจายแพร่เชื้อนะคะเดี๋ยวเดินชมบรรยากาศกันต่อดีกว่านะคะเพราะว่าเดินจุดนี้เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะไปที่ไหนกันต่อคะ
ใช่ครับ ครับผม จากนี้เสร็จแล้วเนี่ยเราจะไปหาดเก็บตะวันกัน
หาดเก็บตะวันไปดูบรรยากาศยามเย็น
ไปใช่ครับไปดูพระอาทิตย์ ตก
โอ้โหพลาดไม่ได้สำหรับ
นะครับที่หาดเก็บตะวัน ใช่
บรรยากาศนี้เลยค่ะคุณผู้ชมค่ะ
ครับ
เม็ดทรายละเอียดนุ่มเท้าท่ามกลางเวิ้งทะเลทำให้ชักจะหลงรักจังหวัดตรังแล้วล่ะค่ะ ผู้คนที่ได้มาเยือนเกาะหลอหลอมาแล้วต้องเก็บภาพสวยๆกลับไปและประทับใจทุกรายอย่างแน่นอนค่ะ ล่องเรือมาทั้งวันได้ชมทั้งอ่าวทั้งเกาะและไฮไลท์ตบท้ายทริปในวันนี้ที่พลาดไม่ได้เลยนะคะต้องไปที่หาดเก็บตะวันค่ะไปดูสถานที่พระอาทิตย์ตกสุดโรแมนติกในบรรยากาศสุดชิลกับลมทะเลที่พัดสบายๆทำให้ดูพระอาทิตย์ตกที่หาดเก็บตะวันเป็นสิ่งที่ทำให้คุณตกหลุมรักจังหวัดตรังอย่างแน่นอนเลยทีเดียวค่ะ
จุดที่เรายืนอยู่เนี่ยเราเรียกว่าหาดเก็บตะวัน
หาดเก็บตะวัน
ใช่ครับเดี๋ยวสักครู่เนี่ยเราก็จะเห็นพระอาทิตย์ตกที่นี่นะครับ
อ๋อตรงนี้เราสามารถมองเห็นได้ชัดเจน
ซึ่งเป็น ใช่ชัดเจนเลยครับแล้วก็สวยงามมากนะครับตรงนี้จะเป็นจุดที่ดูพระอาทิตย์ที่สวยงามที่สุดแห่งหนึ่งของจังหวัดตรังนะครับ
แล้วเราจะได้เห็นภาพบรรยากาศวันนี้
ซึ่งเราจะได้เห็น ภาพบรรยากาศแบบนี้
แล้วก็คุณผู้ชมก็จะได้เห็นภาพบรรยากาศไปพร้อมๆกับเราด้วยนะคะแล้วก็ค่ำคืนนี้เราก็จะเตรียมตัวไปพักที่โฮมสเตย์ด้วย
ครับ ครับ ใช่ครับที่โฮมสเตย์เราเนี่ยนอกจากเรามีที่พักแล้วเนี่ยเราก็จะมีอาหาร
ค่ะ
ไว้สำหรับรองรับนักท่องเที่ยวด้วย
เมนูอะไรนะคะเย็นนี้
ใช่ วันนี้เนี่ยเราก็จะเป็นเมนูที่ ล้วนแล้วแต่เป็นอาหารทะเลที่เกิดจากในพื้นที่ของเรานะครับ
ค่ะ
อันดับแรกเลยปลาเก๋าไม่
โอ้โห
พลาดแน่นอนนะครับเพราะเป็นปลาที่เราเลี้ยงอยู่ในกระชังหน้าบ้านของเรานะครับมีปลากระพงนะครับก็จะเป็นแกงส้มปลากระพง
ค่ะ
นะครับ
โอ้เริ่มหิวแล้วล่ะค่ะ
ใช่ครับ แต่ที่สำคัญที่สุดนะครับเราก็ยังมีปลาเค็มกางมุ้งนะครับ
ปลาเค็มกังมุ้ง
ซึ่งเป็น ผลิตภัณฑ์ชุมชนของที่นี่นะครับเป็นการแปรรูปอาหารทะเลนะครับ
ค่ะ
ที่นี่อร่อยมากนะครับกินคู่กับแกงส้มนะครับ
เข้ากันดิบเข้ากันดีเลย
เข้ากันดีมากเลยนะครับนอกจากนั้นเนี่ยเราก็ยังบางครั้งเนี่ยเราก็จะมีปูนะครับเป็นปูม้า
ค่ะ
หรือจะเป็นปูทะเลนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นอาหารทะเลสดๆที่ขึ้นมาจากประมงพื้นบ้านนะครับเราไม่มีการเก็บสต็อกเอาไว้นะครับ
ค่ะ
ขึ้นมาสดๆแล้วก็มาปรุงเป็นอาหารให้กับนักท่องเที่ยวได้ทานกัน
อย่างนี้ค่ะพี่บรรจงสำหรับคุณผู้ชมทางบ้านที่ติดตามรับชมอยู่เนี่ยอยากจะมาลงเรือไปดูธรรมชาติไปชมระบบนิเวศอย่างนี้แล้วก็ได้นอนที่พักโฮมสเตย์และกินเมนูอาหารแบบสดๆแบบนี้สามารถติดต่อได้ช่องทางไหนบ้างคะ
ครับ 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 ก็สามารถติดต่อเข้ามานะครับที่เพจของบ่อหินฟาร์มสเตย์ก็ได้นะครับหรือเข้ามาที่เบอร์โทรนะครับ 0818927440 นะครับติดต่อมาที่ผมนะครับบรรจง นพรเมธีนะครับก็จะเป็นเบอร์โทรโดยตรงนะครับสามารถที่จะเข้ามา โทรเข้ามาจองได้นะครับ
ค่ะ
แต่ขออนุญาตจองก่อนล่วงหน้านะครับ
จองก่อนล่วงหน้านะคะประมาณกี่วันได้คะ
อาจจะสัก3วันก็ได้นะครับเพื่อที่จะได้ทางชุมชนจะได้เตรียมการนะครับ
ค่ะเพราะว่าที่นี่เรียกได้ว่าเป็นการร่วมไม้ร่วมมือสำหรับสมาชิกในชุมชนนะคะที่จะได้เสริมสร้างรายได้ให้กับสมาชิกในชุมชนด้วยนะคะเพราะว่าเป็นกลุ่มวิสาหกิจชุมชนอย่างแท้จริงเลยนะคะ
ใช่ครับ ใช่ครับใช่ ใช่ครับใช่เราเป็นการท่องเที่ยวในชุมชนนะครับเพราะฉะนั้นรายได้ที่เข้ามาเนี่ยจะถูกกระจายเข้าไปอยู่ในชุมชนนะครับทำให้ชุมชนเนี่ยมีรายได้เพิ่มมากขึ้นทำให้เกิดเศรษฐกิจหมุนเวียนนะครับที่สำคัญที่สุดเนี่ยเราได้สังคมและสิ่งแวดล้อมดีๆครับขึ้นมาครับผม
ค่ะ ใช่นะคะอยากให้คุณผู้ชมได้มาสัมผัสบรรยากาศนี้ด้วยตัวเองนะคะก็ลองมาสัมผัสบรรยากาศนี้รับรองว่าไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนค่ะเสียดายจังเลยค่ะเวลาของรายการเมืองไทยดีๆวันนี้หมดลงแล้วนะคะขอบคุณทุกๆการติดตามรับชมสำหรับวันนี้นะคะน้องอูพร้อมด้วยพี่บรรจงต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะขอบคุณและสวัสดีค่ะ
ครับ ครับสวัสดีครับ
ทิ้งท้ายกับภาพบรรยากาศ ดูตะวันตกดินนะคะ
ครับที่หาดเก็บตะวันครับ
ที่หาดเก็บตะวันค่ะ